คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ดาบคือพระวจนะ ยอห์นบทที่ สิบแปด ข้อ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด พระเยซูตรัสตอบว่า ราชอำนาจของเราไม่ได้เป็นของโลกนี้ ถ้าราชอำนาจของเรามาจากโลกนี้ คนของเราก็คงจะต่อสู้ไม่ให้เราถูกมอบไว้ในมือของพวกยิว แต่ราชอำนาจของเราไม่ได้มาจากโลกนี้ ปีลาตจึงพูดกับพระองค์ว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็เป็นกษัตริย์นะสิ พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านพูดว่าเราเป็นกษัตริย์ เพราะเหตุนี้เราจึงเกิดมาและเข้ามาในโลกเพื่อเป็นพยานให้กับสัจจะ ทุกคนที่อยู่ฝ่ายสัจจะย่อมฟังเสียงของเรา
อาณาจักรของพระคริสต์เป็นอาณาจักรฝ่ายวิญญาณที่อยู่ในหัวใจของมนุษย์ ไม่ใช่อาณาจักรที่มองเห็นได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีอาวุธฝ่ายวิญญาณ เพื่อต่อสู้กับศัตรูของเรา ไม่ใช่อาวุธฝ่ายเนื้อหนัง ดังในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบข้อสามถึงห้ากล่าวไว้ อาวุธของมนุษย์ไม่สามารถเอาชนะกองทัพฝ่ายวิญญาณได้ เมื่อเราถูกโจมตีเพราะเราเป็นประชากรของพระคริสต์ เราต้องต่อสู้ด้วยอาวุธฝ่ายวิญญาณ เราไม่ได้กำลังทำสงครามกับมนุษย์ แต่สู้กับอำนาจมืดฝ่ายวิญญาณ ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังผู้คนมากมาย เราต้องไม่ลืมว่าศัตรูที่แท้จริงของเราคือใคร และเราจำเป็นต้องใช้อาวุธฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้ามอบให้เราจัดการมัน บ่อยครั้งเราคิดว่าความโกรธของเรานั้นถูกต้อง แต่ความโกรธของมนุษย์ไม่ก่อให้เกิดความชอบธรรมของพระเจ้า ดังในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบกล่าวไว้ เมื่อเราโกรธมนุษย์ด้วยกันเอง เราก็กำลังตกอยู่ในมือของมารซาตาน วิธีการเอาชนะอำนาจฝ่ายวิญญาณที่ต่อต้านเราผ่านคนนั้น คือการหันแก้มอีกข้างให้เขา ดังในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อสามสิบเก้าได้กล่าวไว้ ทำเช่นนั้นแล้ว วิญญาณร้ายจะวิ่งหนีเราไปเอง นั่นเป็นเพราะฤทธิ์อำนาจของพระวจนะที่เราได้กระทำตาม อาวุธชิ้นหนึ่งที่อาจารย์เปาโลกล่าวถึง คือข่าวประเสริฐ ซึ่งเป็นดาบของพระวิญญาณ และหมายถึงพระวจนะนั่นเอง พระวจนะของพระเจ้าที่มีพระวิญญาณสนับสนุน จะสามารถทำลายป้อมปราการของซาตานได้ คริสเตียนทุกคนกำลังอยู่ในสงครามที่แม้เราได้รับชัยชนะแล้วผ่านทางพระคริสต์ แต่มารซาตานยังคงทำงานของมันอย่างหนักทุกวัน โดยไม่มีการลากลับบ้าน หรือปลดประจำการเลย ศัตรูของพวกท่านคือมาร ดุจสิงโตคำราม เดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ ดังในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อแปดกล่าวไว้ ใครที่ต่อต้านมาร จะได้เห็นพวกมันเผ่นหนีไป ดังในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อเจ็ดได้กล่าวไว้ คนที่มารสามารถกัดกินได้ คือคนที่ไม่ได้ระวังระไวต่อมารอย่างต่อเนื่อง ให้เรายืนหยัดต่อต้านอย่างมั่นใจว่า เราอยู่ฝ่ายชนะแล้ว คืออยู่ในชัยชนะของพระเยซู เราเพียงแต่ต้านมารด้วยพระวจนะของพระเจ้า และมันจะหนีเราไป
พระวจนะของพระเจ้า คือดาบที่เราจะใช้ต่อต้านมาร และมารจะหนีเราไป
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ลูกอยู่ฝ่ายผู้มีชัยแล้ว และมารซาตานไม่สามารถทำร้ายลูกได้อีกต่อไป เมื่อลูกกล่าวพระวจนะของพระเจ้า กิจการของมารก็พ่ายแพ้ไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน